น้ำน้ำน้ำเล่นสาดน้ำด้วยความสุขใจใคร
สำหรับใครนะคะที่ชอบความแตกต่างไม่เหมือนใครนะคะ กับรุ่นพิเศษรุ่น Limited นะคะ Carbon Look Edition เลยค่ะ ของแต่งเนี่ยมูลค่ากว่า สามแสน บาทเลยทีเดียว คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะคะ ห้ามพลาดกับไลฟ์ของเราในวันนี้เลยนะคะ
กลับบ้านเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้านายาย ตรุษสงกรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนไกลๆก็ต้องกลับมา น้ำน้ำน้ำสงน้ำพระให้ใจร่มเย็นลากรอ
สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขพักผ่อนกันอย่างเต็มที่นะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านเลยนะคะ และวันนี้ค่ะก็มาสาดความสุขนะคะ กับรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะคะ แถมเป็นตัว Rare Item นะคะ Limited Edition ด้วยค่ะ กับรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz SLK สองร้อย AMG รุ่นพิเศษ Limited นะคะ อย่าง Carbon Look Edition เลยค่ะ มาพร้อมกับสีดำสุดเท่คันนี้เลยนะคะ ตัวรถค่ะเป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ และเลขไมล์วิ่งน้อยค่ะ เป็นแค่ สี่หมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ออกใหม่เนี่ย สาม ล้านกว่าเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ มาในราคาน่ารักน่ารักนะคะ เพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ โดดเด่นค่ะตั้งแต่การดีไซน์ของเขาเลยนะคะ ด้านหน้าฝากระโปรงค่ะ จะมีความลาด slope ลงมาแบบนี้นะคะ และยังมาพร้อมกับตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะคะ ที่เป็นดาวเต็มแบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ในส่วนของไฟค่ะ ก็เป็นไฟระบบ แอล อี ดี Intelligent Light System นะคะ ให้ความส่องสว่างได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ตัวล้อคันนี้นะคะ สวยมากๆค่ะ เป็นล้อจาก Vossen นะคะ การดีไซน์ของเขาสวยงามมากๆเลยนะคะ และคันนี้นะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ จะเห็นในส่วนของคาลิปเปอร์เบรกนะคะ ที่เป็นสีเหลืองทองนะคะ เป็นคาลิปเปอร์เบรกนะคะของ AMG ค่ะ ด้านหน้านะคะให้มาถึง หก pot แล้วก็ด้านหลังเนี่ยอีก สี่ pot ด้วยกันนะคะ เวลาเบรกเนี่ยคือมีความเหนียวแน่นหนึบแน่นอนนะคะ และคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าแค่คาลิปเปอร์เบรกนะคะ ของแต่งเนี่ยมูลค่ากว่า สองแสน กว่าบาทแล้วนะคะ ใครได้คันนี้ไปเนี่ยถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ และการดีไซน์ของด้านข้างของเขานะคะ ตัว SLK เนี่ยจะมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำนะคะทำให้การขับขี่ของคุณเนี่ยสนุกอย่างแน่นอนเลยนะคะ และสำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ แถวเรียง สี่ สูบขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ กับอีก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าค่ะ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะคะ เพียงแค่ เจ็ดจุดศูนย์ วินาทีเท่านั้นนะคะ และ top speed สูงสุดที่ทำได้ค่ะ อยู่ที่ สองร้อย สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แถมอัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะคะ เพียงแค่ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจตัว Rare Item Limited คันนี้นะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับรุ่นพิเศษนะคะ อย่าง Carbon Look Edition ขึ้นชื่อว่าเป็นรุ่นพิเศษแล้วนะคะ ต้องไม่เหมือนใครแน่นอนอย่างภายในนะคะ สิ่งที่สังเกตเห็นเด่นชัดเลยนะคะ ที่แตกต่างจาก เอส แอล เค คันอื่นๆค่ะ ก็คือตัวเบาะของเขานะคะ จะเป็นเบาะหนัง Nappa แบบนี้นะคะ ให้ความนุ่มนวลนะคะ แล้วก็การดีไซน์ตัวหมอนด้านบนเนี่ย เขาจะเดินด้วยด้ายสีขาวนะคะ แล้วก็เป็นลายคาร์บอน Kevlar อีกด้วยนะคะ ถัดมาตรงกลางค่ะ การดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะลงดีไซน์ลายเส้นนะคะ ที่เป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะคะ รวมถึงเอ่อขอบประตูด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะด้านข้างแล้วนะคะ รวมถึงพรมเนี่ยเขาก็ยังเดินด้วยแบบเส้นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ บ่งบอกความเป็น Limited ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็คอนโซลกลางของเขาค่ะ ก็มาพร้อมกับลายคาร์บอน Kevlar นะคะ แล้วก็แผง Memory Package ค่ะ ก็เป็นลายคาร์บอน Kevlar อีกเช่นกันนะคะ ดีไซน์ภายในคันนี้ค่ะ ต้องบอกว่า Limited Edition จริงๆนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ ยังมาพร้อมกับออปชันนะคะ ที่ครบครันเลยค่ะ หน้าจอนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อมัลติมีเดียต่างๆได้นะคะ คันนี้ยังมีระบบ Heating Seat นะคะ แล้วก็มี Air Craft ที่เป่าลมตรงคอตรงนี้นะคะ เวลาที่เราเดินทางขับรถไปนะคะ อาจจะเกิดความเมื่อยล้านะคะ ลมเนี่ยก็จะช่วยเป่าให้เราแบบผ่อนคลายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Memory Package นะคะ ทั้งสองฝั่งของผู้นั่งเลยทีเดียวนะคะ สามารถบันทึกตำแหน่งนะคะ ได้ถึง สาม ตำแหน่งเลยทีเดียวค่ะ ตัว Sport Roadster ค่ะ แน่นอนนะคะ ก็ต้องมาพร้อมกับนาฬิกา Analog Clock ที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ บ่งบอกความเท่แล้วก็ความสปอร์ตได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ การดีไซน์โดยรวมคันนี้นะคะ ต้องให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ เลยนะคะ กับตัว Limited ค่ะ คันนี้นะคะ สวยเนียบกริบมากๆ ทั้งภายนอกภายในนะคะ แถมคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะคะ ของแต่งมูลค่า สามแสน กว่าบาทเลยทีเดียวนะคะ แค่ของแต่งอย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบห้า ค่ะ และเลขไมล์วิ่งน้อยนะคะ เพียงแค่ สี่หมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคะ กับราคาพิเศษที่ BENZ เอ็น เค ตั้งไว้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยอยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ
ใจมันร้อนไม่ยอมปลดปลง นับร้อนลงไหลไปกับน้ำ หน่อยนี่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 หน่อย หน่อยนี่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 หน่อย
Rare and Limited นะคะ ต้องยกให้กับรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้เลยค่ะ กับ Mercedes-Benz SLK สองร้อย AMG รุ่นพิเศษ Carbon Look Edition มาในราคาน่ารักน่ารักนะคะเพียงแค่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะคะ มาที่ Benz เอ็น เค ที่เดียวจบครบทุกความต้องการค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมเม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ